สวัสดีครับจะมารีวิวนะผมเชฟนะครับตาสองชั้นนะครับปี06อีกหนึ่งลำนะครับผมเดิมๆครับคันนี้ใครหาใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาชมได้เลยครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับผมเพลงต้องร้องเอานะครับยังไม่ได้เช็คนะคันนี้ แต่ภายในสวยนะครับรถสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ปกติมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมประมาณนี้เลย สวยๆใครหาใช้งานนะครับราคาเบาๆรถบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่ได้ remap นะครับผมใครหาใช้งานต้องคันนี้ครับผมราคาเบาๆ119,000 บาทนะครับ119,000 บาทเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับรถบ้านชื่อบุคคลนะครับ มีลงล้อท่อนะครับผมแค่นั้นเองนะครับเครื่องเดิมๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเดินทางไกลได้ปกติ สีสันรอบคันถือว่าสวยนะครับ 80-90% นะครับผมสบายนะครับผม ริ้วรอยเล็กน้อยนะครับตามการใช้งาน โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้ไกลขอให้บอกนะครับขับไปสไลด์ไปได้หมดครับ ส่งได้ถึงที่ ไปหาใช้งานเดิมๆต้องคันนี้เลยครับคันต้องคัสซีไม่เว้า ขับสบายครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้ครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ